ถ้าคุณพอจะเขียนเว็บเป็นชีวิตคุณจะประหยัดตังค์ได้เยอะเลย และสบายด้วย อันนี้ผมทำให้มันสามารถกดเอฟเฟกต์ในมือถือได้ โดยใช้เว็บเดียวกันกับ Wi-Fi นะ เช่นผมกดเสียง alert ตะตุงตะตุง นี่คือเสียงแจ้งเตือน และถ้าเราอยากอัปเดตเสียงก็เพิ่มเข้าไป และเสียงพวกนี้เนี่ยจะอยู่ในมือถือด้วยนะครับ เสียงเนี่ยก็ตั้งชื่อนะ แค่ตั้งชื่อเนี่ยก็จะขึ้นแล้วนะครับผม กระดาษ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งชื่อเสียงกระดาษ แต่ไม่เป็นไร ตั้งก่อน paper.mp3 ปึ๊บ กด refresh หน้าเว็บ นี่ก็จะขึ้นมาให้กดเอฟเฟกต์เยอะมาก ระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยหูแตก หูแตก ไอ้เหี้ย นี่ แล้วในมือถือมันก็มี นี่ ในมือถือดู นี่ในมือถือ ในมือถือ กด reset ก่อนนะ อัปเดตใหม่ก็กด reset นี่ มีเอฟเฟกต์ให้กดเพียบเลยที่เราก็สามารถกดได้ โอ้ทำไมชอบไปกดโดนเอฟเฟกต์ระเบิด ลบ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 เอฟเฟกต์ระเบิดนี่ลบเลยนะฮะ เดี๋ยวมันไปกดโดนนะครับผม อ่ะ paper เสียงเอฟเฟกต์กระดาษหรือเสียงตบมุก แบบนี้นะครับคุณผู้ชม แค่นี้เนี่ยชีวิตเราก็จะสบายในการใช้เอฟเฟกต์นะครับ ซึ่งเราก็มีเอฟเฟกต์แบบโคตรเยอะ ปัง แล้วก็ refresh เข้าไป ปึ้ง นี่มีเอฟเฟกต์ให้กดเพียบ เนี่ยเอฟเฟกต์ให้กดเต็มเลย สามารถกดได้โดยไม่ต้องใช้ Stream Deck แล้วพอแค่คุณผู้ชมเนี่ยเขียนเว็บเป็น ก็สามารถใช้ได้แล้ว นี่ก็คือเอฟเฟกต์นะครับ แวก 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 ที่เราก็มาจัดการเรื่องเสียงเอฟเฟกต์ไม่ทำอะไร เอาแจก sound effect อย่างอื่นก็มา นี่ไปหาโหลดมั่วๆซั่วๆมา นี่ ตึงตึงตึงสามารถกดได้นะครับ หรือในคอมก็กดได้เหมือนกันนะ กดในคอมก็ได้ แต่ใช้มาเพื่อทำให้กดในมือถือไง นี่ เรียบร้อย ที่หลังจากเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องสร้างไฟล์ run เอาไว้นะครับผม ก็คือเราจะรันที่ตรงนี้นะครับ รันอันนี้ รันอันนี้ แล้วก็สร้างไฟล์ node ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ปิดเว็บก่อน แล้วก็สร้าง node server ตรงนี้เอามาไว้เป็นเหมือน run.bat อะทุกคน สร้างเป็นเทคเหมือน run.bat อะจะเขียน run.bat ก็ได้ run.bat แม่ง ทำไมต้องเขียน run คือให้เข้าใจว่ามันคือที่เอาไว้ run ไงทุกคน เข้าใจปะ อ่ะ ทีนี้เซิร์ฟก็จะเปิดแล้วนะครับ นี่ก็สามารถเปิดคอมมาเนี่ย ผมก็สามารถเอาอันเนี้ยไปไว้ที่หน้า Windows เวลาเปิดคอมมาก็มากดเปิดไอ้พวกเนี้ย สบาย แค่นี้ก็มีซาวบอร์ดใช้ นี่เสียงกระดาษ ช็อก หยุด <laughs> ซึ่งไอ้ไฟล์ run.bat นี่ก็เปลี่ยนเป็นเสียง .bat นะครับผม แล้วก็สร้าง shortcut ไปไว้ที่ Windows นี่ถ้าเราอยากใช้เอฟเฟกต์เราก็แค่ใส่เลย กดเปิด run server แล้วก็กดตามใจฉัน refresh ก่อนลืม บราต้อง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 เสียง Discord Live ซึ่งไฟล์เสียงเนี่ยก็หามาใส่ในนั้นแหละ เพลงประกอบ เสียงบางอันมันไม่เป็น MP3 นะครับผม MP3 ไฟล์เสียงเต็มเลย ลบออก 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 เสียงตบมุก ลบออก เสียงบางอันมันไม่เป็น MP3 มันก็เลยไม่มา เดี๋ยวก็ค่อยๆแก้ ฟึบ ลบออก วาง เอาอ่ะ ลบออก แล้วก็เช็คดู นี่ ตูม โอ้โห เสียงคลิก เสียงตบมุก เสียง 51 51 กดในมือถือได้ refresh ในมือถือก่อน แล้วก็กดในมือถือ จบ โอ้โห จบ เนี่ย เหลือเสียงตึม ก็ปรับเป็น MP3 แล้วก็งงมาแล้ว นี่งง เสียงตึม <laughs> เสร็จ ก็มัน Stream Deck จะไปซื้อทำไมใช่ไหมถามจริง ซื้อทำไมอ่ะ ก็เราก็นี่ไง เราก็ใช้มือถือกดเอฟเฟกต์ได้แล้วเนี่ยผ่านเว็บ จบนะทุกคนนะ เพราะงั้นก็ปิดไลฟ์ครับ เอ้ย ปิดคลิปดิ